เชื่อว่าทุกคนรอคอยช่วงนี้อย่างเดียวเลยวันนี้ในคลิปนี้ นั่นคือการดวลยิง3คะแนน ที่ใฝ่ฝันและรอคอยมันนานแสนนาน วันนี้เราจะมาชนะ J.O ในบ้านแต่ถ้าวันนี้ไม่ชนะมันก็เป็นแค่เจ้ากับเจี๊ยเดี๋ยวมาดูกัน10ลูกตัดกันยิงคนละลูกใครถึง10ก่อนชนะโอเคไหม
โอเคครับ
ให้เจ้าบ้านก่อน นี่ โอเค ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้
นี่ไม่ให้วอร์มเลยเหรอนี่วอร์มมา10ลูกติดแล้วไม่ให้วอร์มเลยเหรอ
ตรงไหนก็ได้
ไม่ให้วอร์มเหรอ
ให้วอร์มก่อนให้เจ้าบ้านวอร์มก่อน
ให้วอร์มก่อนโอ้โหไม่ให้กะไม่ให้วอร์มเลย
คือวันนี้เนี่ยเรามานอกบ้านเขา ห่วงเขาก็สูงกว่า
เอากี่ลูกเอากี่ลูกพี่เอเอากี่ลูกให้ผมวอร์มกี่ลูก
ให้วอร์ม3ลูกพอ
หนึ่งอ่ะ
เฉยๆ ใช่
โอเค
โอเค
ใครยิงก่อนใครยิงก่อน อ่ะพี่เอยิงก่อนไป
เอาพี่เอก่อนก็ได้
โอเค
คนละลูกใครถึง10ก่อนชนะ
อ่ะ วันไหนวันไหน
ไม่ โอ้ปล่อยไปกะว่าลงแน่เลย หนึ่ง
รอคอยมานานแสนนานรอคอยต่อไปครับ รอคอยต่อไปครับ
หนึ่งเท่า
<laughs>
เอาเว้ย ตอนนี้เท่าไหร่2เท่า
สองเท่าสองเท่า
เอาวะ โอ้ย ปล่อยไปรู้เลยอะ ไม่
เฮ้ย
เอ้ย3-2ชนะแน่วันนี้รู้สึกเลยว่าแม่น นั่นไง
โอ้โห
3-2 J.O ครับพี่ขอโทษนะพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก 4-2 ชนะแน่ ห่าง2ลูกแล้ว นั่นไง
จุดนี้มีอะไรดียิงด้วยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยโดนรบกวน
จุ
โดนรบกวน
ดนี้มีอะไรดียิงด้วยได้ไหมเนี่ยยิงด้วยได้ไหม
เชิญครับ
ยิงด้วยยิงด้วยนะโอ้โหมีอะไรดีวะเนี่ยตรงเนี้ย
เมื่อกี้มีเขียนแบบทำเป็นชี้นิดนึง 4-2
ย้ำจังเลย ย้ำจังเลย
โอ้พลาด
ย้ำจังเลย
4-2 4-3 ไม่เป็นไร
เป็นแล้วล่ะ
นำอยู่
เป็นแล้วล่ะ
4-3
ต้องเล่นสงครามจิตวิทยากับพี่เอด้วย
โอ้แย่แล้ววะ
Trash talk ได้ไหมครับ trash talk ได้ไหมครับ
ได้สิ
แทนทองได้ไหมครับแทนทองได้ไหมครับ
โอ้ยตายแล้ว4 เท่าดูดิความได้เปรียบหายเลยอ่ะ
แทนทองได้ไหมครับ แทนทองได้ไหมครับพี่
มันไม่น่าพลาดเลยอะตั้งหลายลูก
เหรอครับพี่ โอ้โห
โอ้แย่แล้ว
บอกแล้วอย่าใช้เยอะ มันมีจำกัด
4 เท่า
ผมไม่ใช้เยอะเลย อะไรนะครับ
5-4 ทำไมเสียสมาธิชวนคุย
<laughs>
5 เท่า นำดีๆ
โอ้โห
เอาละเอาละ
ไม่น่าพลาดลูกนี้
เอาละ JO มันก็ต้องมีวันแพ้บ้างเอาวะ โอ้ยเบี้ยว
Good pass good shot บับ
เท่าไหร่วะ
6-5 ผมนำแล้วแหมคราวนี้จำไม่ได้เลยนะพอน้องนำนี่จำไม่ได้เลยนะ
6-5 6-5 6 เท่า
โอ้นี่ มีส่งไม่โดนตัวด้วยมีส่งไม่โดนตัวด้วย
7-6 7 เท่า
ยะ
ก็บอกแล้ววันนี้มาดี อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ
<laughs>
นี่ 8-7 ขึ้นนำอีกทีนึง เจโอเสร็จแน่ 8 เท่า ขึ้นแท่นก่อน
อย่าลืมพี่ยิงก่อนผมนะ อย่าลืมพี่ยิงก่อนผมนะ
9-8 ขึ้นแท่นแล้วเว้ย
พี่ยิงก่อนผมนะพี่ยิงก่อนผมนะ
ในฝันเลย กดดันบ้างแล้ว
พี่ยิงก่อนผมนะพี่ยิงก่อนผมนะ พี่ยิงก่อนอย่าพลาดนะอย่าลูกนี้อย่าพลาดนะลูกนี้อย่าพลาดนะอย่า
เดี๋ยว ตอนนี้ 9 เท่าถ้าเกิดว่าพี่ลงเจโอลงเราต่อ
น้องต่อเพราะว่าพี่ยิงก่อน
แต่ถ้าพี่ไม่ลงเจโอลงน็อก
น็อกแพ้เลย ลูกนี้มันโยนมาให้พี่ไง เก่งดูหน้าก็รู้แล้ว เขาจะมาชนะอะไรตรงนี้ ใช้หมดแล้วเมื่อกี้ลูกนั้นใช้หมดแล้ว
วันนี้พี่ยิงดีปะ
<laughs> ลิงดีมากครับแต่เพิ่มพี่ใช้พลังหมดแล้วดูลูกนี้เด็ดดูก็เบี้ยวแล้วเนี่ยดู
ดูเริ่มกดดันแล้วเริ่มกดดันแล้ว เวลาพี่มาสนามนี้พี่จะได้ยืดหน่อย
อ๋อ ไม่น่าใช่วันนี้ครับพี่ ไม่น่าใช่วันนี้ครับพี่
โอ้ ยอะไรวะเนี่ย จะได้
นี่แพ้แล้วเหรอครับแพ้เหรอ
เจโอ เอางี้เลยเหรอ
แล้วมาเดินแถวนี้ด้วยนะเดินแถวนี้ มายืนเลย
เจโอ
เดี๋ยวผมทำให้นี่เวลาพี่เอยิงนะพี่เอต้องตั้งตรง shot line
คุย
follow through แล้วก็ค้างมือแบบนี้นี่พี่เอเห็นไหมแล้วค้างมือแบบนี้นะโอเคไหมครับเนี่ยเอานิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางตามที่สอน
คุย
ทำได้ดีแล้วนะครับแต่ดีไม่พอ
เสียดายอ่ะ เสียดายมากเลยอ่ะ
โอ้
นำด้วยอ่ะ
โอ้ยนิดเดียว
นำด้วยอ่ะ วันนี้นำพลาดไม่น่าเชื่อเลย
คือว่าอยากจะบอกว่าห่วงอะคือมันสูงกว่าปกติแป้นก็คือสูงคือ
ใช่แต่ว่าวันนี้มาแบบพร้อม
ใช่แต่มิเน่เขาบอกว่าวันนี้พร้อมต่อให้สูงคือเรามาบ้านเขาเราจะต้องแบบทำตามสิ่งที่เขามีอยู่ทำตามเวของเขา
แต่วันนี้บี้ดีมากเลยนะ บี้ JO แบบ
เต็มที่ละเต็มที่ละ
ดีนะถือว่า
ดีครับดีอันนี้ดีอันนี้ดีดีตั้งแต่10ลูกติดเมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่ามือดี
ดีกว่าที่คิดนะ โอ้โหไม่น่าจะเชื่อเลย
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ดีไม่พอครับ
โอ
วันนี้ดี้ไม่พอ
ย